แฟนละครลิขิตรักนะครับผมเจ้าหญิงอลิสและนาวาตรีดวินนะครับผมในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ก็จะเดินทางไปที่รายการสามแซบแต่ความพิเศษคือเขาถ่ายทำกันนอกสถานที่เหตุผลที่ไปนอกสถานที่นะครับผมนอกจากพวกเขาจะไปพูดคุยถึงเบื้องหลังการถ่ายทำรายละเอียดต่างๆกว่าจะเป็นลิขิตรักรวมถึงเมาส์ผู้จัดแอนทองประสมแล้วนะครับยังมีการโชว์ความสามารถต่างๆของทั้งคู่ที่ได้ติดตัวมาจากละครเรื่องนี้ครับเป็นวิธีป้องกันตัวเกี่ยวกับอาวุธไม่ว่าจะเป็นูยิงธนูอาวุธปืนการใช้มีดที่ต้องบอกว่าฝีมือแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะครับผมเทปนี้นอกจากนั้นนะทั้งคู่ยังต้องมาดวลความแม่นกันด้วยครับรวมถึงอีกหนึ่งความสามารถของณเดชน์กับการเล่นโยคะที่งานนี้รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิเพราะมีคนมาก่อกวนครับ
ค่ะ นี่ยิงธน ค่ะ โอ้
โอ้นี่เป็นเบื้องหลัง
เจ้าหญิงนะเจ้าหญิงไปแกล้งเขาอย่างนี้เออ
อ่าไม่มีใครแกล้งพี่ม้าเลยนะคะ
ไม่กล้าฮะติดตามชมได้ในรายการสามแซบวันอาทิตย์นี้เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่อง
<laughs> ค่ะ
สามสิบสาม นะครับ